โอเค สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เราจะมา อัปเดตตัวพินนิดนึงนะครับ ตัวพินเนี่ยสร้างหลังจากหมอเนี่ย1เดือนนะครับ ตัวหมอผมเนี่ยสร้างเมื่อวันที่ 18 ตุลานะครับ ส่วนตัวพินเนี่ยสร้างเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับ ก็คือตามหลังหมอ 1 เดือนนะครับ แต่ตัวพินเนี่ยจะค่อนข้างเวลไวกว่าตัวหมอนิดนึง ตัวหมอเนี่ยผมเวลแบบโซโล่แล้วก็กดยาเวลนะครับ 1 ถึงเลเวล 130 เนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 39 วันสำหรับตัวหมอนะครับ แต่ตัวพินเนี่ย ผมกดยาเวลเหมือนกับหมอเลย แต่ตัวพินเนี่ยผมใช้วิธีการ เก็บเวลแบบปาร์ตี้นะครับ ซึ่งเก็บเวลแบบปาร์ตี้ในช่วงที่มันมี buff ปาร์ตี้ด้วย เพราะฉะนั้นมันจะเร็วมากๆเลยนะครับ ตัวพินเนี่ยผมเริ่มเวลวันที่ 17 พฤศจิกาถูกไหม ตอนที่ผมลงคลิปล่าสุดอะวันที่1ธันวาใช่ไหมมันครบ 14 วันพอดี ตอนนั้นเนี่ยพินเลเวล 128 แล้ว แล้วก็หลังจากนั้น 2 วันก็คือวันที่ 2 วันที่ 3 ประมาณวันที่ 3 ก็คือเลเวล 130 นะครับ รวมทั้งสิ้น 16 วันนะครับ 16 วัน 130 ซึ่งจะเร็วกว่าตัวหมอเท่าตัวเลยนะครับ ตัวหมอเนี่ย 130 เนี่ย 39 ถูกไหม ตอนตัวพินเนี่ย 16 วัน ก็คือไม่ถึงครึ่งหนึ่งอะไม่ถึงครึ่งหนึ่งของหมอ จนตอนนี้เนี่ย เลเวลไล่กันละ อย่างหมอเนี่ย 135 ใช่ไหม แต่พินผมเนี่ย 132 ละ เนี่ย อันนี้คือสร้างหลัง 1 เดือนนะ ก็คือสร้างตามหลังหมอตั้ง 1 เดือน แต่ว่า เลเวลเนี่ยไล่จะทันกันแล้ว ทั้งที่กดยาเหมือนกันด้วยนะครับ นั่นเป็นเพราะ buff ปาร์ตี้นะครับ อันนี้มันเป็นการ เขาเรียกอะไร เห็นได้ชัดเลยว่าการที่เก็บ เวลแบบปาร์ตี้ในช่วงที่มี buff ปาร์ตี้ อันเนี้ยมันจะไวแบบเท่าตัวเลยนะครับ ไวกว่าเก็บเวลแบบโซโล่ เท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า ช่วงไหนที่มี buff ปาร์ตี้มาผมแนะนำเลยให้คุณ ปาร์ตี้ให้ได้นะครับ มันจะเร็วกว่ามากๆเลยนะครับผม ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ปราณกันบ้าง ปราณ อันนี้ผม 130 ตอนวันที่ 3 ถูกไหม แต่ว่ามันจะยังเปลี่ยนคลาสเซียน 3 ไม่ได้ มันต้องใช้เวลา ถ้าเป็นตัวที่ไม่กดยันโยเนี่ย ต้องใช้เวลาทั้งหมด 7 วันนะครับ เพราะว่ามันจะมี quest ที่ต้องทำแล้วก็รับ item ได้วันละ 10 ชิ้น 10 ชิ้น 10 ชิ้น ทั้งหมด แล้วมันต้องการทั้งหมด 70 ชิ้น นั่นก็คือ 7 วันสำหรับไม่กดยันโย แต่ถ้าเรากดยันโยอ่ะ ส่ง quest ปุ๊บเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด14ชิ้น14ชิ้นมันใช้เวลาแค่5วันนะครับในการเก็บให้ครบ70ซึ่งตัวพินผมมากดยันโยด้วย มันก็เลยใช้เวลาแค่5วัน ซึ่งวันแรกที่ทำก็คือวันที่3ตอนครบ16วันเนี่ย ก็คือวันที่3ผมทำเป็นวันแรก แล้ววันที่4 5 6 7ซึ่งวันที่7ก็คือเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ยก็คือเปลี่ยนเสีย3ส่วนวันนี้วันที่8โอเคก็ประมาณนี้ เสร็จทีนี้เนี่ย พอเปลี่ยนคลาสเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เปลี่ยนของเป็นอะไรซึ่งอย่างที่ผมเคยพูดไปว่าตัวพินเนี่ยผมสร้างมาเพื่อ เป็นสาย full support ผมจะไม่เอาไปลง war ไม่อะไรทั้งสิ้น จะเก็บเวลอย่างเดียวนะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะเอาแค่บวก6เอาแค่บวก6พอไม่จำเป็นต้องบวกสูงเพราะเรา ไม่ได้จะไป ลง war อยู่แล้วนะครับ ส่วนปลาเนี่ยผมก็เอาเป็นเวล8เลยนะ แต่ถ้าสมมติใครจะลง war เนี่ย คุณควรจะทำอาวุธ2ชิ้น ชิ้นที่เป็นเวล8เนี่ยเอาไว้เก็บเวล แล้วก็บวกแค่6ก็พอ แต่ถ้าสมมติ จะไปลง war คุณก็เปลี่ยนเป็นอาวุธอีกอันหนึ่งก็คือวิชา35นะครับ ส่วนการบวกก็แล้วแต่งบเลยบวก10บวก11บวก12แล้วแต่คุณเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วน อาวุธที่ใช้เวล8เนี่ยอาวุธควรจะทำทลายฟ้าด้วยอันนี้สำคัญมากๆถึงแม้คุณจะบวกอาวุธแค่6ก็จริง แต่คุณจำเป็นจะต้องทำทลายฟ้าเพราะทลายฟ้าเนี่ยมันเป็น คือถ้าติดมันจะสร้าง damage ใช่ไหม แล้วก็ มันจะกลายเป็นว่าพินคุณนะเป็นพิน support ก็จริงแต่คุณสามารถสร้าง damage ให้ monster ด้วยเทพทลายฟ้าได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากทุกอาชีพที่เก็บเวลควรจะมีเทพทลายฟ้าติดไว้นะครับ ส่วนชุดก็ตามปกติไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนคลุมก็แล้วแต่ อย่างของผมเนี่ย ผมใส่เป็นค่าเงินก็ได้นะครับ หรือใครอยากจะใส่เป็น ท่วงท่าโลหิตก็ได้หรือจะใส่ เคสทำนองประสานก็ได้ซึ่งไอการเลือกคลุมใส่เนี่ย ผมพูดเอาไว้ในคลิปเก่าๆแล้วที่เป็นของอาชีพพินก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ว่า มันต้องดูสไตล์ของแต่ละคนนะว่าคุณจะใส่คลุมแบบไหน ถ้าสมมติ เน้นในเรื่องของการที่ debuff มอนติดปุ๊บ มอนเนี่ยมัน ตีเบาลงไปอีก อันนี้ก็ใส่น้องทาได้นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับการไปเก็บเวลมอนที่ มันเลเวลสูงกว่าเราเยอะๆนะครับสูงกว่าเราแบบ10เวล20เวลแล้วมันตีแรงมากๆอ่ะ การอัพท่วงท่าเนี่ยช่วยได้เยอะ มันจะช่วยลด damage ที่โดนมอนตีลงมาอีกนะครับ แต่ถ้าสมมติเวลกับมอนที่ไม่ได้โหดขนาดนั้น ก็คือมอนแบบไล่ๆกับเราอาจจะสูงกว่าเราสัก5เวล6เวล7เวลอะไรเงี้ย ซึ่งพอมันติด debuff ไอ้มอนพวกนี้มันตีเรา แบบไม่ถึง10อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ เราก็มาใช้ตัวนี้แทน ตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสติด debuff เพิ่มขึ้นนะครับเลเวลละ 0.5% ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ ซึ่งจะเป็นอันนี้ก็ได้ แต่ถ้าคุณมีปาร์ตี้ที่มันแบบดีอยู่แล้วอะ ปาร์ตี้ที่แบบฟูๆหน่อยอะ ไอสองอันเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นแล้ว สองอันเนี่ยจะไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่า ปาร์ตี้คุณยืนไหวกันอยู่แล้วนะครับ คุณก็เปลี่ยนมาใช้ค่าเงินแบบผมก็ได้นะครับ เพราะอย่างที่ผมเนี่ยก็ยืนกันชิวๆเราไม่ได้ตีมอนโหดมากนะครับ ตีมอนแบบสูงกว่าเลเวลนิดหน่อย5เวล6เวล ไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างยืนสบายนะครับ แล้วก็อีกอย่างตีผมเนี่ยทุกตัวในกดยาหมดเลย คืออย่างน้อยๆมนทินกับลายเขียวในกดกันทุกตัวนะครับ เนี่ยตัวนี้หมอบูตัวนี้มิโกะ ตัวนี้ธนู ซึ่งแต่ละคนก็อาวุธแบบ เขาเรียกอะไรนะ อาวุธก็เนี่ยบวก 10G บวก 10G ของก็จะโหดหน่อยประดับก็เซน3แล้วก็ ฝั่งโน้นก็จะเป็นหมอ มีดาบ มีดาบเดี๋ยวผมให้ดู โอ้ย ฝั่งนี้ นี่ก็จะมีดาบเนี่ยดาบ เนี่ยของก็จะ ค่อนข้างดีนิดนึงแล้วก็กดยาทุกตัวด้วยเพราะฉะนั้นที่ ผมค่อนข้างยืนกันสบายนิดนึงนะครับอันนี้ก็หมอบู มีหมอบู3ตัวนะครับที่ผมมีหมอบู3ตัวเนี่ยตัวนี้ก็หมอบูนะหมอบูส่วนแอมที่เฟิร์สนี่ก็หมอบูเหมือนกันตัวผมอีกตัวก็หมอบูเหมือนกัน แล้วก็มีมิโกะมีธนูมีดาบก็ ค่อนข้างเร็วนะครับเวลค่อนข้างไวเนี่ย กดยาด้วยของก็โอเคกันทุกคนนะครับ เสร็จทีนี้เรามาดูกัน ในเรื่องของปราณต่อ ทีนี้เดี๋ยวผมจะรีปราณเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละปราณ ดีหมดละ ทีนี้เรามาดูก่อนว่า อันนี้ผมจะทำเป็นไกด์สำหรับสาย Full Support นะครับ แต่เดี๋ยวจะมี เกริ่นให้นิดๆสำหรับคนจะลงวอนะครับว่าต้องอัพอะไรบ้าง อันเนี้ย เต็มเลยเพิ่มพลังโจมตีสูงสุดนะครับ ถามว่าเอ้ยเราไม่ได้ลง war full support เราไม่อัพอันนี้ได้ไหม ก็ผมมองว่าควรอัพอะเพราะว่าจริงๆมันเดี๋ยวพอเราอัพหมดเดี๋ยวคุณจะเห็นเลยว่า ไอ้ปานพวกเนี้ยอัพไว้ก็ยังดีกว่าไม่อัพนะครับถึงแม้เราจะไม่ได้พึ่ง damage จากพินขนาดนั้น แต่ถ้าพินตีแรงขึ้นมันก็ช่วยให้เขาเรียกอะไรนะมันก็ช่วยให้ปาร์ตี้เราเก็บไว้ไวขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่เพิ่ม damage ได้โดยที่เรา ไม่เสียในส่วนของการป้องกันเนี่ย ก็ควรจะเพิ่มควรจะอัพนะครับ ส่วนเลือดเนี่ยเพิ่มเลือดเนี่ย เต็มไปเลยเพราะเราสาย support ถูกไหม เราต้องเน้นในส่วนของการป้องกัน คือ2อาชีพที่ห้ามตายก็คือ หมอ heal กับพินนะครับ2ตัวเนี่ยห้ามตายเลยเพราะว่าถ้า2ตัวนี้ตายปุ๊บ โอกาสที่ตี้จะแตกสูงนะครับ เพราะมอนมันจะตีแรงมากคือถ้าหมอฮิวตายปุ๊บอ่ะ ไอสหายนี่ก็จะหายไปถูกไหม ส่วนถ้าพินตายปุ๊บเนี่ยไอ debuff ที่โดนมอนเนี่ยมันก็จะหายไปด้วย มันจะทำให้มอนตีแล้วแรงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น2อาชีพเนี่ย ต้องเน้นไปในเรื่องของการป้องกันไม่ให้ตัวเองตายก่อน เป็นระดับหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีนะครับ โอเคเราไปกันต่อ ส่วนปานเนี่ยเพิ่มปานสูงสุดผมมองว่าไม่จำเป็นนะครับเพราะว่า เรากดยาเนี่ยมันปานมันเยอะอยู่แล้ว เพิ่มไปก็เท่านั้นนะครับ แต่เหมือนเลือดเนี่ยมันเพิ่มได้ถูกไหมเพราะว่ามันช่วย save ให้เราตายยากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นปานเฉยๆไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นนะครับ พลังป้องกัน เต็มเลย ส่วนอันนี้ค่าทำลายล้างเมื่อใช้วิชาโจมตีซึ่งเราใช้วิชาอยู่แล้วถูกไหมการอัพปานเนี่ย มันทำให้เรา ใช้วิชาได้แรงขึ้นนะครับอัพเต็มเลย ส่วนลำนำเทพยุทธอันนี้ ปกติ เรากดไป1ก่อน ปกติเนี่ย buff เนี่ยมันจะ ปราณเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับ buff นี้นะครับการจะใช้ buff นี้ได้ เราต้องอัพปราณเนี่ยให้ถึง20ก่อน ยังไงอันเนี้ยขั้นต่ำเลยคือ20นะครับคุณต้องอัพให้ได้ แต่ทีเนี้ยอย่างตัวผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัพไว้24 22 23 20ถามว่าทำไมผมต้องอัพไป24เพราะว่าหน้าตอนนี้ตัวผมมันมีปราณที่ได้จากกุหลาบ1หน่วยถูกไหม ส่วนปราณที่ได้จากลายเขียวอีก3หน่วย ก็คือ4หน่วย แต่ทีนี้เนี่ยผมอัพไว้24เนื่องจากว่า สมมุติว่า อยู่ๆเนี่ย ไอ้ buff ลายเขียวผมเนี่ยบังเอิญดันหมด พอมันหมดปุ๊บเนี่ย สมมติมันเป็นจังหวะที่ผมไม่ได้อยู่บ้านอย่างเงี้ยสมมติผมไปข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วผมปล่อยบอททิ้งไว้ถูกไหม ผมไม่สามารถมากดลายเขียวต่อเนื่องได้ ไอ้ช่วงเวลาแค่แบบ 3-4 ชั่วโมงเนี่ย มันจะทำให้ผมไม่สามารถใช้ buff นี้ได้ ถูกไหม ถ้าผมเอาไป20พอดีอ่ะ อยู่ๆไอ้ buff นี้หายไปอ่ะมันก็จะเหลือแค่17พอเหลือ17ปุ๊บเนี่ยมันจะใช้ buff นี้ไม่ได้ นั่นหมายความว่าพอใช้ buff นี้ไม่ได้ไอ้ตรงนี้ก็ใช้ไม่ได้ถูกไหมไอ้ debuff พวกนี้ที่เราเรียงไว้อ่ะ หรืออีก buff หนึ่งก็คืออันนี้คือเป็นของคู่รักถูกไหมแต่อยู่ๆเกิดตัวหมอของผมอ่ะมาหลุดเกม สมมติหลุดเกมแล้วมันอยู่ในจังหวะที่ ผมขับรถอยู่อย่างเงี้ยไม่สามารถเข้ามา on ได้ ไอ้ตัวนี้มันก็ลดต่ำกว่า20มันก็จะใช้ไม่ได้อีก ผมก็เลยอัพไว้24เนี่ยเห็นไหมเหลือ23แล้วเกิดจากอะไรรู้ไหมเนี่ย เห็นไหมหายไป กุหลาบหายไป นี่มาแล้ว คือถ้าแบบว่าฟูลเนี่ยมันได้แหละแต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่หายไป เพราะฉะนั้น เพื่อเป็นการที่แบบ safe safe นะครับผมก็อัพไป24เลย พออัพไป24ต่อให้อันนี้หายไปหรืออันนี้หายไป ก็ มากกว่า20อยู่ดี เพราะฉะนั้นมันก็จะ safe นิดหนึ่งนะครับผมก็เลยอัพไป24ส่วนอันนี้เพิ่มเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ผมอัพเต็มเลย อันนี้ เพิ่มประสิทธิภาพของทั้ง3 buff เลยอันนี้เต็ม เท่านั้นเป็นปานที่สำคัญที่สุดที่ผมมองว่าเฮ้ยอันเนี้ยต้องอัพนะครับเต็ม ส่วนอันนี้มันช่วยในเรื่องของการที่ปกติอะพอ ไอหลอดคลั่งเนี่ยเต็มปุ๊บมันจะติด debuff ถูกไหมแต่ถ้าเราอัพอันเนี้ยมันจะมีโอกาส ที่จะติดขึ้นมาอีก 7.6% ซึ่งผมมองว่ามันคุ้มค่านะครับอันนี้ผมอัพเต็ม แต่ถ้าเนี่ยเห็นไหมหลอดเมื่อกี้หลอดยังไม่เต็มเห็นไหมมันดีดละ พอดีดปุ๊บหลอดก็จะหายเมื่อกี้หลอดขึ้นมาประมาณตรงเนี้ย แต่มันติด buff นี้ซะก่อน พอติดปุ๊บมันก็รีหลอดใหม่นะครับ ซึ่งบางทีอ่ะ ถ้าเราอัพอันนี้เต็มอ่ะ ไอ้หลอดเนี่ยมันจะไวมากเดี๋ยวพอ buff นี้หมดปุ๊บอ่ะแป๊บๆมันก็จะขึ้นมาอีกแล้วก็ติดอีกมันจะไว มากๆนะครับ ส่วนอันนี้ ถ้าจะดูแบบนี้จริงๆอ่ะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าผมมีอธิบายไปแล้ว ก็คือถ้าเป็นสายไอ้ปานตัวเนี้ยมันจะมีผลกับ วายุลมกดที่ใช้ skill เดี่ยว แล้วก็คลื่นเสียงทะลวงฟ้าที่ใช้ skill หมู่นะครับ แต่ผมเนี่ยเป็น full support ผมใช้แค่สะบัดพลังยุทธ ผมไม่ได้จะไป war ไม่ได้จะตีคน ไม่ได้จะใช้ skill หมู่เพื่อเพิ่ม damage นะครับ เพราะว่า ในตี้ผมเนี่ยมันมี damage พอแล้ว เพียงพอแล้ว ผมไม่จำเป็นต้องไปเป็น damage ของปาร์ตี้นะครับ เพราะฉะนั้น skill หมู่ก็ไม่ต้องใช้ skill เดี่ยวสำหรับลง war ก็ไม่ต้องใช้ คือในเมื่อถ้าเราไม่ใช้2อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้ skill นี้กับ skill เนี้ยไม่ต้องอัพเลย เพราะไม่มีผลนะครับ ถ้าเรา เก็บเวลอย่างเดียวใช้แค่สะบัดพลังยุทธเนี่ย ไอ้สองอันเนี่ยถามว่าถ้าเราอัพเนี่ยมันติดไหมมันติดนะครับ มันจะมีชื่อปานขึ้นติด แต่ถ้าคุณลองไปวัด damage damage ไม่เพิ่ม นะครับ damage ไม่เพิ่มให้นะครับ แค่มันขึ้นว่าติดปานเฉยๆ ในกรณีที่คุณใช้สะบัดพลังยุทธนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่อัพ2ปานนี้มันสัมพันธ์กันนะครับ ถ้าอยากได้ข้อมูลเชิงลึกหรือการทดสอบอะไรต่างๆ ย้อนกลับไปคลิปก่อนหน้านะครับ ผมทำไปแล้วนะครับ ส่วนไอ้2ปานนี้เป็น debuff ของสะบัดพลังยุทธอันนี้ต้องอัพเต็ม เท่านั้นนะครับ ไฟบังคับ ส่วนพอมาปานเซียนพลังโจมตีอัพไป พลังโจมตีอัพไป ส่วนอันนี้โสมกดไว้หนึ่งก่อน กดไว้หนึ่งก่อนเห็นไหมอันเนี้ยโสมเนี่ยเรากดแค่1แต้มเราใช้แค่ point เดียวอ่ะ แต่ปริมาณการฟื้นฟูปลาเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 80% ซึ่งเยอะมากมันทำให้เราประหยัดโสม ประหยัดเขาเรียกอะไรประหยัดเงินสลึงที่ใช้ในการซื้อโสมได้พอสมควรนะครับ ส่วนเลือดก็เหมือนกัน เราเสียแค่1หน่วยเนี่ย เราเพิ่มปริมาณการฟื้นฟูได้อีก 30% มันจะทำให้เราแบบกดยาปุ๊บได้เลือดเพิ่มมากขึ้นอีก 30% นะครับ ส่วนหลบเนี่ยผมไม่อัพ หลบไม่อัพเพราะว่าค่าหลบพื้นฐานเนี่ยของพินนะมันต่ำมันแค่175ต่อให้เราอัพไปนี้เต็มเนี่ย ได้ เปอร์เซ็นต์หลบหลีกมาสักแบบ 60-70% น่ะ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เพิ่มมาแค่นิดเดียว ใช่มันเพิ่มมาแค่นิดเดียวรวมๆก็มา300อ่ะ ซึ่ง300มันก็ไม่เพียงพอจะหลบมอน เวลสูงๆอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเหมือนเป็นอาชีพธนูอะไรเงี้ยโอเค อย่างธนูเนี่ยก็ มันไป500 600อ่ะ ซึ่งมันค่อนข้างเยอะนะครับ ไอ้ 70% ของแต่ละอาชีพเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ คือถ้าอันนี้เปลี่ยนเป็นหน่วยอันนี้อาจจะน่าสนใจ แต่บังเอิญว่าไอ้ปาเนี่ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์ไงพอเป็นเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเนี่ย เราต้องไปดูว่าอาชีพนั้นๆน่ะมัน เขาเรียกอะไรค่าพื้นฐานของการหลบอะเยอะมากน้อยแค่ไหน ค่าพื้นฐานการหลบน้อยก็ไม่ควรอัพนะครับเพราะมันก็จะเพิ่มน้อยด้วย แต่เนี่ยผมเปิดเอาไว้เพราะว่า มันเรียนได้แค่นี้ผมก็เปิดเอาไว้สวยๆนะครับไม่อยากให้มันเป็น question mark อยู่อ่ะผมก็เลยซื้อมาเปิดไว้เฉยๆนะครับ ส่วนปานนี้ก็ไม่อัพอย่างที่บอก ส่วนปานนี้อันนี้ต้องอัพเลย คือโดยปกติเนี่ยพินสาย debuff อะสะบัดพลังยุทธอะมันต้องตีมอนเนี่ยมันก็ skill ใส่มอนปุ๊บมันก็จะติด debuff ถูกไหม แต่ทีนี้เนี่ยไอการที่เราอัพ buff เนี่ย มันทำให้นอกเหนือจากที่เราใช้ skill แล้วติด debuff เนี่ย เราแค่ยืนเฉยๆเนี่ยมอนมาตีเราปุ๊บเนี่ย มอนมันจะติด debuff เลยนะครับซึ่งดีมากดีมากอันนี้ เต็มเท่านั้นนะครับ สายเวลเนี่ยต้องเต็มเท่านั้น เนี่ยมันบอกว่าเมื่อถูกโจมตี จะปล่อยพลังสะท้อนกลับไปหาศัตรูนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้สะบัดพลังยุทธเนี่ย มอนที่มาตีเราก็จะติด debuff ซึ่งอันเนี้ยต้องอัพเต็มเท่านั้นนะครับ ส่วนทีนี้เรามาดูอ่ะถัดไปอันเนี้ยบทเพลงก่อนวิญญาณเนี่ยมันใช้กับ debuff วายุลมกรด มันเพิ่มผลให้กับวายุลมกรดซึ่ง เราเป็นสายสะบัดพลังยุทธสายเวลอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องอัพนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราเป็นสายวอทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องสายวอบ้าง สมมุติอยู่ๆเนี่ย เรา เก็บเวลด้วยแล้วเราก็อยากลงวอด้วย เราจะอัพอะไร ผมแนะนำว่าถ้าคุณเก็บเวลด้วยแล้วคุณอยากจะไปลงวอด้วยนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำอย่างแรกเลย คืออาวุธเนี่ยคุณควรจะทำ2ชิ้น คุณควรจะมีอาวุธวิชาอีก1ชิ้นเอาไว้ลงวอนะครับผม คือถามว่าเวล2เนี่ยใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ว่า มันก็ไม่สุดอะคือ damage คุณนะมันก็ไม่ได้แรงเท่ากับวิชาอยู่แล้วนะครับ ยังไงซะวิ35ก็ยังแรงกว่า ผมก็เลยแนะนำว่าถ้าคุณจะลงวอจริงๆนะ อาวุธเก็บเวลเนี่ยคุณทำแค่บวก6ก็พอแล้วก็ติดถลายฟ้าไว้ ส่วนอาวุธที่จะใช้ลงวอเนี่ยคุณก็ทำวิ35แล้วก็ฟูนะครับ ฟูจะใส่เป็นสมาธิหรือจะเป็น มังกรคำรามหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะครับแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน คุณก็แล้วแต่เลยว่าคุณจะใช้อะไรแต่ว่าอาวุธวิชาก็ ถ้าจะลงวอขั้นต่ำผมมองว่าควรจะบวก8ขึ้นไปนะครับ บวก8ขึ้นไป แล้วก็ต้องกดยาฟูด้วยในการลงวอนะครับ ส่วนที่1คืออาวุธนะครับที่ต้องเปลี่ยน เอ้ยไม่ใช่ต้องเปลี่ยนดิต้องหามาเพิ่มอีกอันหนึ่ง เพราะตอนมาเวลคุณก็ต้องกลับมาใช้เวล8อยู่ดีนะครับ แต่ทีนี้ส่วนที่2ก็คือปราณนี้ กับปราณนี้ แล้วก็ปราณนี้3ปราณนี้อัพเต็มได้เลย1 2 3มา แล้วเวลาลงวอลเนี่ยคุณก็ใช้เป็น debuff เนี่ยวายุลมกด ใช้ debuff วายุลมกด มันก็จะได้ผลจาก skill ไอปราณตัวนี้ แล้วก็ ไอตรงนี้เนี่ย มันก็จะได้ผลจาก2ปราณนี้ด้วยนะครับ2ปราณนี้ก็คือจริงๆมันคือปราณนี้ส่วนปราณเนี้ยมันมีเอามาเพื่อเพิ่ม โอกาสให้ปราณนี้เฉยๆเพราะฉะนั้นมันต้องอัพคู่กันนะครับ อัพคู่กัน เนี่ยมันก็จะมีแค่3อันนี่แหละที่คุณต้องอัพเพิ่ม1 2 3อัพให้เต็มเลยแต่ทีนี้ถามว่าถ้าเราอัพ3อันนี้เต็มเราจะเอาแต้มปราณมาจากไหนถูกไหม แต้มปราณที่เราจะสามารถลดได้นะครับ คุณก็มาลดอันนี้พลังชีวิต อันนี้อัพไว้แค่1ก็ได้นะครับส่วนอันที่2ก็คืออันนี้ คุณก็ลดเหลือแค่1ก็ได้นะครับ ส่วนอันที่3เนี่ยถ้าคุณจะถอนเนี่ย คุณก็ มาดูว่า คุณอยากจะถอนอันไหนแต่2อันเนี่ยผมไม่แนะนำให้ถอน ผมมองว่าอันเนี้ยน่าจะถอนได้1 2 3 3อันนี้จากเดิมที่อัพเต็มใช่ไหม คุณอัพไว้แค่1 1 1แล้วคุณก็มาอัพอันนี้อันนี้อันนี้แทนนะครับคุณจะสามารถไปลงบอได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปนี้จบไว้แค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตของหมอแล้วกันเดี๋ยวหมอเปลี่ยน หมอยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ผมจะบอกว่าหมอ135เลยว่า เวลก่อนพินเดือนหนึ่ง แต่คือพินเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อวานแต่หมอเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ด้วยความที่ว่ามันก็ยังไม่ว่างด้วยนะครับ ยังไม่ว่างด้วยแล้วก็ quest มันก็ต้องทำต่อเนื่องหลายวัน อ้ออีกอย่างหนึ่งคือตัวหมอผมอะ บังเอิญว่า ยันโยหมด คือตัวพินผมมียันโยอยู่ถูกไหมมันจะใช้เวลาทำ quest 5วัน แต่หมอเนี่ยใช้เวลาทำ quest 7วันนะครับ มันก็เลยช้านิดนึงตามหลังพินนะครับในการเปลี่ยน เสร็จทีนี้ ก่อนจะจบคลิปก็ อัปเดตในกิลนะครับ ตอนนี้ก็มี คนในกิลมาอยู่เนี่ย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตี้ประจำที่เวลกันอยู่นะครับ มีหมอบู ดาบ หมอฮิวพินแล้วก็ธนู ธนูเมื่อกี้น่าจะหลุดน่าจะเพิ่งหลุด น่าจะเพิ่งหลุดไป โอเคก็ประมาณนี้ ก็ถือว่าเวลไล่ๆกันนะ ในกิลเลเวลค่อนข้างไล่ๆกันเพราะเล่นมาพร้อมๆกันนะครับ เล่นมาพร้อมๆกันเลยโอเคก็ประมาณนี้ คือตัวอื่นเนี่ยรู้สึกจะเริ่มมาตั้งแต่เดือนตุลานะครับเนี่ย ก็เริ่มมาเดือนตุลา มีแค่พินนี่แหละที่มาหลังเพื่อนพฤศจิกานะครับแต่เวลค่อนข้างไว โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็มาอัปเดตตัวหมอ เดี๋ยวตัวหมอจะรีปราณแล้วก็ อัพใหม่ นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอัพอะไรดีสำหรับสายหมอบูนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีครับ